โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันเริ่มอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ เท่าไหร่วะเก้าไหมเก้า เก้าหรือเท่าไหร่ไม่รู้ช่างมันละกันโอเคทุกคนต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยผมพี่เวฟก็ได้มาสร้างบ้านตัวเองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แหม่สวยงาม <laughs> คืออยู่โง่ๆแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะทุกคนเนาะเออเพราะว่าเราได้สร้างบ้านหลายรอบแล้วว่าอยากจะอยู่แบบโง่ๆอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน โอ้โถเอ้ยโอเคทุกคนต่อจาก part ที่แล้วนะครับตอนนี้พี่เวฟก็ได้เลี้ยงวัวนะครับผมแล้วก็จะมีแกะด้วยนิดหน่อยเห็นไหมมีวัวกับแกะแล้วก็จะมีฟาร์มข้าวตรงนี้ที่เราสร้างใหม่อันนี้อันนี้ที่พี่เวฟสร้างใหม่คนเดียวแล้วก็จะมีฟาร์มอ้อยหลังบ้านด้วยนะครับโน่นเห็นป่ะ ซึ่งวันนี้นะครับผมผมมี mod ใหม่มานำเสนอทุกคนเว้ยเออนั่นก็คือ mod ลิฟต์อ้าวงงเฮ้ยเจ็ดเคไปครับมีลิฟต์ด้วยว่ะ <laughs> มันคือ mod ลิฟต์เว้ยมันเป็น mod ที่สามารถทำให้เราสร้างลิฟต์ของเราขึ้นมาเองได้เว้ยทุกคนเออแต่ก่อนอื่นกูขอให้อาหารวัวก่อนนะคือขอให้สักมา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 เอากินกินลูกกินแกะมึงไม่ต้องแกะมึงไม่เกี่ยวกูให้แต่วัววัวมีประโยชน์มึงยังไม่มีประโยชน์แกะเอ้ย ก็คือว่าพี่เวียได้ไปดูผลสำรวจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือตอนแรกว่าจะสร้างบ้านบนฟ้านะเว้ยเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปสร้างบ้านบนฟ้าคือซีรีส์ก่อนเราสร้างบนต้นไม้แล้วไงเออซีรีส์นี้โอ้ยกระตุกกระตุกซีรีส์นี้เว็บเนี่ยก็เลยอยากจะสร้างใต้ดินอย่างที่เราเคยคิดไว้เว้ยเออซึ่งก่อนที่เราจะทำเนี่ยผมมี mod อันนึงมาแนะนำเว้ยทุกคนอาจจะเห็นแล้ว นี่มันคือ mod อันนี้ทุกคนนี่เลยมันคือ mod อ่าเขาเรียกว่า mod slime ใช่ มันเป็น mod ไม่ใช่ slime มันเป็น mod ฟองน้ำเออมันเป็น mod ฟองน้ำเนี่ยผมอันนี้เนี่ยวิธีการ craft ของเขาเนี่ยจะต้องใช้อ่า slime หรือไม่ก็ slime ไฟผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงเว้ยคืออันนึงเนี่ยมันเป็น slime น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นฟองน้ำดูดน้ำส่วนนี้น่าจะเป็นฟองน้ำดูดลาวาเว้ยเออคือมันจะมีสองแบบคือมันสามารถดูดน้ำกับดูดลาวาได้ ผมไม่แน่ใจว่ามัน มันใช่อันเดียวกันหรือเปล่านะแต่ว่ามันสามารถทำได้เว้ยเออคือมันทำได้แต่วันนี้นะครับผมปัจจัยหลักของเราก็คือ mod อันนี้นะฮะนี่เลยมันคือเขาเรียกว่าอ่าอุปกรณ์สร้างลิฟต์นะฮะผมก็มีแค่นี้แหละฮะอุปกรณ์สร้างลิฟต์มี redstone เหล็กแล้วก็หินเดี๋ยวเราจะมาลองสร้างลิฟต์กันทุกคน <laughs> คือบอกเลยว่าแม่งทำโคตรง่ายนะนะเราต้องใช้ redstone ใช่ไหมแล้วก็ต้องมีหินเรียบด้วยโอเคเอาเผาไว้ เดี๋ยวเราได้ใช้แน่นอนแล้วก็มีเหล็กโอเค แล้วก็เราต้องใช้เป็น อันนี้จะต้อง craft เป็น redstone กับเหล็กใช่ไหมโอเคมาเดี๋ยวกูเริ่ม craft เลยทุกคน วิธีการ craft อันนี้เราต้อง craft มาสองอันนะเดี๋ยวผมจะลองทำชั้นหนึ่งกับชั้นสองตรงบ้านดูแล้วก็อันนี้ craft มาหนึ่งอันแต่ว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์ craft รีโมทก่อน อ่ะอันนี้จะต้องใช้กี่อันอ่ะหนึ่งสองสามสี่เราจะให้ขึ้นไปยังไงวะ คือเราสามารถเอาผมทำไว้ตรงนี้เลยกันนะลิฟต์เดี๋ยวผมทำลิฟต์ไปตกหรือว่ากูจะทุบประตูออกเลยวะเอ้ยไม่ใช่บันไดบันไดเออบันไดออกไปก็ได้เออรู้สึกเกะกะเออเกะกะไม่รู้มาทำไมเดี๋ยวเอามาช่วยกันเผาหน่อยดิมันจะได้เร็วๆ คือความคิดผมตอนนี้เว้ยคือผมสวัสดีหนูน้อยอี มึงตามกูมาเหรอ โอเคช่างมัน <laughs> ไรสาระนะมึงอะคือผมอยากจะขุดไอเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนคือผมจะขุดพื้นที่ตรงบริเวณนี้หรือว่าบริเวณไหนก็ได้เว้ยคือผมจะขุดให้เป็นแบบว่าสี่เหลี่ยมอ่ะผมจะขุดอย่างเงี้ย อ่ะอันนี้คือสภาพนะคืออันนี้คือภาพจำลองนะคือผมอยากจะขุดเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะขุดลึกลงไปเว้ยแล้วเราก็จะทำเป็นชั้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 นแล้วเราก็จะทำลิฟต์อะลงไปทีละชั้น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 ล่างสุดก็จะเป็นชั้นที่เราอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเราจะทำเป็นแบบนั้นไง ชั้นสองเป็นฟาร์มนู่นชั้นสามเป็นฟาร์มนี่คือเราจะทำแบบชั้นไปเรื่อยๆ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 ไงเออกูอยากจะสร้างอย่างนั้นเว้ยแต่ว่ามันจะต้องใช้อุปกรณ์ในการขุดเนี่ยค่อนข้างเยอะ มากๆนะครับซึ่งผมว่าเราน่าจะได้ขุดเป็นแสนบล็อกอะเออคือน่าจะได้ขุดเยอะชิบหายอะอ่ะมาเรามาลองสร้างดูอันดับแรกนะครับผมให้เรา craft อุปกรณ์พวกนี้มาก่อนแล้วก็อันนี้ craft ตามจำนวนชั้นนะเดี๋ยววิธีการทำเดี๋ยวเวียต้องทุบอันนี้ก่อนเดี๋ยวกูทุบแปมโอเค แล้วก็อ่าอันนี้ก็ปิดไว้ก่อนแล้วก็เราต้องใช้เป็นกูเอานั้นทิ้งไปแล้วด้วยสิเอาชิบหายแล้วกูเราเอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะบันไดลิงใช่เราทิ้งบันไดลิงไปแล้วทุกคนอันนี้มา craft เป็นอันนี้โอเคอันนี้ผมจะ craft ไว้เผื่อไว้ก่อนเฉยๆนะนี่ไม่มีอะไรคือมีก็มีน้องๆเนี่ยผมคอมเมนต์บอกพี่เวฟครับทำไมพี่เวฟไม่ลงวันละสองคลิปครับพี่คือกูก็อยากลงสองคลิปไว้คือมันได้เงินเยอะเออมึงเข้าใจไหมแต่ฝนมันตกให้กูทำไงวะ <laughs> เออฝนมันตกอะคือมันตกตลอดเวลาผมจะอัดคลิปเลยเว้ยคือมันกวนตีนมากได้คลิปเดียวก็บุญแล้วเนี่ยโอเควิธีการสร้างนะครับผมไม่ยากเลยคือเราจะมาทำช่องก่อนอันดับแรกเนาะก็คือช่องเนี้ยก็คือจะเป็นช่องอ่าไว้สำหรับคือเราจะสามารถสร้างใหญ่ขนาดไหนก็ได้แต่ว่าผมจะสร้างแค่สี่บล็อกนะ แล้วก็เราทุบตรงนี้ออกโอเคก็คือเราจะใส่เป็นไอ้เจ้าตัวนี้เข้าไปหนึ่งตัวแล้วเราก็จะมาสร้างพื้นนะครับผมซึ่งวิวก็จะสร้างพื้นเป็นอันนี้เนาะส่วนชั้นบนเราก็จะทุบออก อ่าอันนี้เราจะทุบออกเนาะ ทุบออกโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดิแล้วก็เราจะต้องมาวางไอ้นี่เหมือนกันไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้อ่าเราจะวางไว้อย่างนี้เห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าเหมือนที่รองแล้วก็จะเป็นชั้นสองวิธีการทำนะครับผมให้เราเอามาอันนี้หนึ่งอันแล้วก็รีโมทหนึ่งอันนะครับผมกดชิปคลิกขวาแล้วลากให้เต็มสังเกตว่าให้เต็มนะแล้วคลิกขวาโอเคคือตอนนี้เราได้ตรงนี้เป็นลิฟต์แล้วแหละแล้วให้เราเนี่ยเอารีโมทอันเนี้ยคลิกขวาไอ้กดชิปแล้วคลิกขวา อ้าวเว้นได้เลยวะ เอ้ยเดี๋ยวเอาอ๋อคือเราต้องเอาอันเมื่อกี้คลิกเข้าไปอีกด้วยให้มันหายไปก่อนโอเคสรุปได้แล้วแล้วก็กดชิปคลิกขวาแล้วก็กดชิปอยู่นะคลิกขวาตรงนี้โอเคแล้วเอา เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้ต้องการชั้นเจ็ดไอเวนเอาไปอ่ากดชิปแล้วก็คลิกขวาอ่าคลิกขวาเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาเป็นปุ่มอย่างนี้อ่าเวลาคลิกตรงนี้ไม่ต้องคลิกขวานะแล้วให้เรากดชิปแล้วก็คลิกขวาอ่ามันเป็นชั้นหนึ่งนะครับผมซึ่งชั้นเจ็ด ชั้นเจ็ดไม่มีเออแล้วก็พอเราคลิกขวาตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะขึ้นมาข้างบนครับผมแล้วก็มาอ่าคลิกขวาตรงนี้แล้วก็กดชิปอ่าคลิกขวามันเป็นเลขกันนะแล้วก็กดชิปแล้วก็คลิกให้เป็นชั้นสองอ่าวิธีการทำเนี่ยผมไม่ยาก <laughs> ตรงนี้แม่งกลายเป็นชั้นเจ็ดกับชั้นชั้นหนึ่งไปแล้วอ่ะกดชั้นสองปุ๊บ นะ เดี๋ยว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 ดิเดี๋ยวอ่า <coughs> โอ๊ยกูไอเลยเดี๋ยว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  กูไม่ได้แบบนี้ ไอ้บ้าเอ้ยกูไม่ได้ต้องการแบบนี้ อะไรของมึงเนี่ยเดี๋ยวนะเอานี้วางใหม่ดิคลิกขวาคลิกขวาไป กูไม่ได้ต้องการแบบนี้มึงไม่ใช่มึงขึ้นไปบล็อกเดียวไอ้บ้าเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนคือเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะเป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับผมซึ่งมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับใครนะฮะเราจะมาวางใหม่ก่อน โอเคแล้วก็ว่าอันนี้มันจะต้อง craft มาเยอะๆแน่เลยว่ะเออว่าอันนี้จะต้อง craft มาเยอะๆแน่เลยว่ะเดี๋ยวนะเอาตัว craft นี้ อ่า craft มาประมาณสักประมาณอ่าอยู่ไหนวะ เราสามารถนี่ไง เราไม่ใช่ไม่ใช่อันอยู่ไหนวะอ่าหนึ่งสองสามอ่ะเมื่อกี้เราใส่ตรงนี้ไปแล้วนะเรามาใส่ตรงนี้ต่อได้ไหมกดชิป ลาก ใส่ ใส่ลากใส่โอเค มึงมึงมึงเป็นแล้วใช่ไหม มึงเป็นแล้วใช่ไหมกูขอร้องอันนี้อะไรวะเนี่ยเอ้า มีสองอันเอ้า โอเคช่างมัน มาต่อมาเราก็มาคลิกตรงนี้อ่ะกดชิปแล้วคลิก ยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคอันนี้เข้าไปได้ครับผมก็กี่บล็อกไม่รู้แหละผมว่าเราต้อง craft เนี่ยเยอะๆเว้ยมันถึงจะทำได้เว้ยเอ้า อ๋อ คืออันบล็อกอันนี้มันอยู่ข้างในตรงนี้ใช่ไหมคือเราสามารถทุบของคืนได้เหรอหรือไง เนี่ยแต่ตรงนี้เหมือนมันเชื่อมไปแล้วทุกคน อ่ะใส่ อ่าเหมือนเชื่อมไปแล้วอันนี้เชื่อมไปแล้ว ต่อมาคลิกขวาตรงนี้ก่อนคลิกขวาข้างบนก่อนอันนี้คลิกขวานี้กดชิปคลิกขวานี้อ่ะเป็นชั้นหนึ่งแล้วก็ขึ้นไปชั้นสองอ่ะขึ้นมาชั้นสองขึ้นสิครับ ขึ้นมาแล้วก็กดชิปเดี๋ยว เอฟ พี เอส กูร่วงเพราะอะไรเนี่ยร่วงเพราะลิฟต์ใช่ไหมเห็นว่ามันบั๊กอยู่ตรงเนี้ยอันนี้ก็ทำเป็นชั้นสองโอเคมา กด พ่อมึงตาย คือ แล้วไอ้นี่มึงไม่มากับเพื่อนเขาด้วยนะ เอ้ามึงบักซะงั้นไอ้จิ๊บไปเดี๋ยวเราต้อง remap ไว้ทุกคนเพื่อแก้ไขการ bug ทุกๆอย่างเว้ยเออเราต้อง remap เมื่อกี้มันอาจจะเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงเอออันนี้ก็ขึ้นแจงกูดูจิ๊บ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 เอามา เข้าไป โอเคตรงนี้น่าจะเรียบร้อยฮะเรียบร้อยกูค้างครับผมเรียบร้อยฮะเป็น very good very good เลยว่ะ กู very good เลยว่ะ very good <laughs> ชิบหายแล้วคือเราแล้วกูจะเอาคืนยังไงคือกูต้องทุบตรงนี้ออกเหรอใช่ไหมแล้วตรงนี้เราจะเราจะแก้คืนยังไงคือเราต้องกด shift แล้วโยน what บล็อกมึงขึ้นมายังไงเนี่ย เอ้า บล็อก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  มึงขึ้นมายังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าอะไรของเขาวะเนี่ยกูวางตรงนี้ซ้อนเฉยเลย โถเอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย mod กู bug ครับผม เรียบร้อยโอเคถือว่าเป็นสไตล์แล้วกันเดี๋ยวผมค่อยมาแก้ทีหลังนะฮะปล่อยมันไปก่อน <laughs> ปล่อยปล่อยไปก่อน ไอ้บ้าเอ้ยกูสามาสร้างสะเท่เลยมึงทำกูหน้าแตกไอ้เวนผมว่ามันน่าจะบั๊กเพราะว่าเราจะลืมลืมเอาอุปกรณ์มันออกอ่ะเราลืมเอาอุปกรณ์มันออกอ่ะโอ้โถเอ้ยงั้นเดี๋ยวพี่เวฟมาขอไปรีก่อนเอาไอ้ตรงนี้ออกเดี๋ยวกูมาไปรีแป๊บหนึ่งโอเคกูกลับมาแล้วโถเอ้ยกว่าจะรี mod นู่นนี่นั่นโน่นเสร็จแต่ขอนอนก่อน ในสุดเราก็ได้เอาอันนั้นออกไปแล้วนะครับผมถามว่าอุปกรณ์หายไหมหายทุกอย่างเพราะกูรีไงมันรี <laughs> แล้วแบบไอเทมอะไรก็หายหมดแล้วแล้วแบบเหล็กก็ไม่มีเหลือ redstone ก็ไม่มีเหลือมาถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาแร่เหล็กแล้วก็อะไรมาเพิ่มเดี๋ยวเหมือนพี่เวฟจะเจอเหมืองอยู่ตรงนี้ไว้ด้วยไว้ทุกคนอ่า แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าเราจะมาทำแบบว่าเป็นหลุมลงไปนะเดี๋ยว part หน้าผมจะสร้างไว้รอเลยนะคือผมจะสร้างเป็นหลุมแบบ หลุมใหญ่ๆอ่ะเออคือแบบหลุมใหญ่ๆลึกๆลงไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไว้ที่ให้เราฟาร์ม สวัสดีซัมเบ้มึงจะมาฆ่ากูเลยอืม ทำไมเราเกิดเกิดจากโอ๊ยกระตุกมึงกระตุกบ้าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอขุดหน่อยโอเค อู้เหมือนแบบแถวๆนี้มันกำลังจะโหลดทุกคนมันก็เลย ฮะ เดี๋ยว <laughs> มึง เดี๋ยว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 คือเหมืองเบลเลอร์มีอยู่แค่เนี้ยโอ้นี่นี่นี่ไงนี่ไงนี่ เออถูกเอ้ยแต่มันก็มีอยู่แค่นี้จริงๆนะ ดูดิคือแบบผ่านไปทางไหนมันก็เหมือนแบบมันมีแสงแล้วอ่ะทุกคน นะ เอ้าหมดซะงั้น อะไรครับเนี่ยอุตส่าห์มาเจอเหมืองใหญ่บ้าเอ้ยโอ้โถ นึกว่าจะได้ฟาร์มแบบยาวๆลงล่างกูจะลงไปไงมี creeper ด้วยเนี่ย ลงไปกูตายแน่เลยว่ะเดี๋ยวนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว มึงลงมายังไงไว้ตัวหลังเนี่ย โอ้ยนอนกูโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมีแอคเกือบพังไอ้บ้าเอ้ยมึงแรงจังวะเดี๋ยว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 เอาตีกันเอาเออเอาฆ่ากันเลยพวกมึงอะเอาเอามันหล่นมาจากไหนวะฮะมันมีตรงซอกไหนที่พวกมึงเกิดเนี่ยข้างบนเนี่ยกูอยากรู้เหลือเกิน มึงหล่นมายังไงวะเนี่ยโธ่ นี่เหมือนจะมีเหล็กให้เราเยอะเลยว่ะทุกคนนี่เหล็กไปเดี๋ยวเราจะเอาเหล็กพวกนี้นะผมลองไปทำใหม่ดูทำลิฟต์ของเราใหม่ดูนะครับผมซึ่งตอนนี้เว็บน่าจะรู้แล้วว่าลิฟต์มันทำยังไงเออตอนแรกที่ไม่รู้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมไปสร้างใน game mode แล้วไปลองทำไงมันก็เลยแบบนึกว่าแบบมันทำโดยใช้อันนั้นอันเดียวเว้ยแต่ความจริงมันไม่ได้ใช้อันเดียวคือมันใช้หลายอันเออสมมติว่าถ้าฐานเรามีสิบอันอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้อันนั้นอ่ะสิบอันเหมือนกันถ้าฐานเฮ้ยมีหนูด้วยเฮ้ยมีชีสปะเฮ้ยไม่มีเออใจเย็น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  ใจเย็นลูกพ่อใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชีสชีสชีสอยู่ใส่นี่ไงชีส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  โอ้หนูน้อยเองจะเป็นหนูตัวแรกของข้ามึงกินชีสแล้ว มีชีสตัวเออมึงเลิกแดนก่อนอ่าเอาชีสไปเรามีชีสให้นายยี่สิบอันเท่านั้นนะเพื่อนนะนายจะเป็นเจอรี่ตัวที่สอง นายจะเป็นเจอรี่ให้กับเรานายจะตัวอะไรวะเนี่ยเอาไป กินเข้าไปเลย ช่วยเป็นเจอรี่ให้กูหน่อย <laughs> กูอยากได้เจอรี่กูกลับแล้วเนี่ย คิดถึงหนูทุกตัวที่หายไป เอาไป กินไป เฮ้ยมันทำไมมันใช้หลายอันจังวะทำไมกูจะพอไหมเนี่ย ได้ละมั้งได้ละมั้งตัวนี้แหละอุ้ยไม่ได้วะอุ้ยได้แล้วนี่ไงแล้วโอเค ตอนนี้เราได้เจอรี่มาใหม่แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะกดให้เขาเป็นอยู่นิ่งแล้วกันนะ อ่าโอเคมา เดี๋ยวเราจะมาทำพื้นตรงนี้เป็นลิฟต์ของเราใหม่กันทุกคนเดี๋ยวนะอันนี้ขออันนี้วางก่อน ลืมลืมเผาไว้ <laughs> เอ้ยโอ้โหมีเหล็กเยอะเลยอะเรายังไม่ได้เผาไว้อะเอออ่ะเดี๋ยวเวียว่าเวียจะสร้างตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้เป็นช่องเนาะเราต้องใช้เหล็กสามอันแล้วก็มีอันนี้มากูคราฟเป็นขวานไว้ก่อนเพราะว่าขวานพังไปแล้วโอเคคือเราจะสร้างมาอย่างนี้แล้วก็ข้างบนอ่ะบล็อกอันนี้ยังอยู่เนาะแล้วก็ตรงนี้อ่ะพี่เวจะพี่เวจะทุบไว้อย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะมาลองทดลองเรียกว่าทดลองทำใหม่หน่อยอันนี้สามารถทุบ อ่าทุบวางใหม่ได้ อ่าโอเคส่วนตรงนี้หายไปเดี๋ยวต้อง craft ใหม่เดี๋ยวนะเราต้องใช้เหล็กใช่ไหม เหล็กแล้วก็ redstone redstone โอเค เหล็กแล้วก็ redstone อ่ามันต้อง craft เดี๋ยวนะกูต้อง craft อ่า อันนี้โอเค craft นี้แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ฮะเรียบร้อยแล้วก็อันนี้เราจะต้องมาเดี๋ยวนะอันนี้ต้องใช้กี่อันอะ สามอันต่อหนึ่งสามอันต่อหนึ่งใช่ไหมเราจะต้องใช้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวนะหินเรียบเราต้องใช้สามคูณสี่ สาม สี่ สาม สี่ สี่ สาม สามเอาสี่ สี่บวกสี่ สี่ สี่ สามเหรอสี่บวกสี่ได้ได้ได้แปด แปดบวกไปอีกสี่ สิบสองโอเคน่าจะใช้ประมาณสิบสองอัน ใช่เหรอวะ สี่ ใช่เหรอสิบสองอันเหล็กสิบสองอันใช่ปะ <laughs> ไม่รู้กูไม่รู้กูเกลียดการมานับเลขให้เด็กดูแล้วกันในบ้าเลยโอเคหนึ่งอัน อ่ะอ๋อสิบสองอันจริงๆโอ้เก่งว่ะไอ้บ้าเอ้ยทำไมกูเก่งขนาดนี้วะเดี๋ยวนะแล้วก็รีโมทใช่ไหมเราต้อง craft รีโมทมาด้วยก็คือต้องใช้เหล็กสามอัน อ่ะมา รีโมทต้องใช้เหล็กสามอันรีโมทอยู่ไหน รีโมทกูต้อง craft ใหม่ใช่ไหมรีโมทอ่ะมา craft เลย วิธีการทำเนี่ยผมอันดับแรกเนาะเราจะต้องมากด shift คลิกขวาลากอันนี้อ่ะขึ้นมามันจะได้สี่ช่องซึ่งเราก็ เนี่ยคือผมไม่เข้าใจเว้ยนะว่าทำไมมันได้แค่สองอ่ะหรือว่าเราต้องรวบรวบไปสองรอบวะแล้วถ้าเกิดว่าเราเราอยากถอนตรงเนี้ย คือสมมติว่าถ้าผมอยากจะถอนตรงนี้ผมต้องทำยังไงเหรอต้องแบบกด shift แล้วเอาของออกอ่ะมันทำยังไงวะ กด shift คือสมมติว่าถ้าเราอยากจะยกเลิกตรงเนี้ย มันต้องทำยังไงอ่ะคือเราต้อง craft อันนี้มาอีกอันหนึ่งเพื่อมาทำเหรอหรือไงเดี๋ยวนะ อ่าอึ๊บ อึ๊บอ่าอันนี้มันจะถอนออกมาสองอันแล้วก็ฮึบข้างบน ฮึบมันจะถอนออกมาสองอันมันจะฮึบฮึบ แล้วก็ฮึบอ่ะเอา เอาเอาเอาเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวขอขอกูหาย What มึงเอาของกูมาก่อน เดี๋ยวมึงเอาของกูมาก่อนไอ้บ้าเอ้ยมึงเอากูไปทำไมเนี่ยเนี่ยตรงนี้มันเหมือนจะเป็นบล็อกอยู่ไว้ทุกคนแล้วมันได้บล็อกตรงนี้ไปแทนน่ะ เอออันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเว้ยว่าระบบมันทำยังไงอ่ะทำไมมันทำไมบล็อกมันอยู่ตรงนี้เฉยเลยวะผมว่าเราต้องพิสูจน์มาเดี๋ยว part นี้บอกเลยว่ากูจะต้องรู้วิธีการใช้ได้เดี๋ยวพี่เวฟขอสร้าง world ขึ้นมาใหม่กันนะเออเราต้องเขียนว่าอ่า ทดลอง <laughs> แล้วก็ปรับอ่าโอเค เราจะสร้าง world ขึ้นมาใหม่อันนี้อันนี้ไม่ได้เริ่มใหม่นะอันนี้กูกูทดลองเฉยอยากจะรู้ว่ามันสร้างยังไงกันแน่เวลาเราทำบล็อกอันนี้ขึ้นมาเอออยากจะรู้วิธีการใช้มันมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะช่วงเว็บทดลองเอ่ออ่ะมาเดี๋ยวเราเอานี้มาเอานี้มาเอานี้มากู craft มาเยอะเลยแล้วก็เราจะมาทำเป็นชั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะทำชั้นอย่างนี้ ต่อขึ้นมาก่อนแล้วก็ใส่อันนี้ไว้ตรงนี้อ่ะแล้วก็ขึ้นมาอีกข้างบนใส่นี้ไว้ตรงนี้โอเค วิธีการทำอันดับแรกเราต้องใช้เป็นบล็อกบล็อกอะไรก็ได้นะ เออถ้าเขาไอ้นี่เขาน่าจะบล็อกอะไรก็ได้ฮะแล้วก็เอาอาหารมาดิมาเดี๋ยวเราลองทำดิเราต้อง game mode ด้วย game mode ศูนย์แล้วก็ปรับให้เป็นปลอดภัย มาวิธีการทำผมว่าน่าจะต้องกด shift คลิกขวาใช่ไหมแล้วก็ลากฮึบใส่ตรงนี้เต็มใช่ป่ะ แล้วก็คือยังไงคือ เดี๋ยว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 คือต้องกด shift เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อคือมันหักไปอย่างนี้เหรอ อ๋อ อ๋อคือลากมาอย่างนี้แล้วมันแบบ ไม่ว่ะอันนี้ผมว่ามันน่าจะบั๊กอะทุกคน อันนี้ไม่น่าจะได้ฮะอันนี้น่าจะต้องเริ่มใหม่เว้ยอ่ะผมลองใส่นี่ดิอ่ะใส่ชั้นหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวนะกูจะต่อกับอันนี้น่าจะบั๊กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้เอาใหม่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  กูต้องกูจะทำจนได้วันเนี้ย <laughs> กูไม่ยอมอ่ะมันใช้ยังไงวะไอ้บ้าเอ้ยอ่ะเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนเอาใหม่ วิธีการทำง่ายๆอ่ะง่ายๆนะ game mode ศูนย์กด shift คลิกขวาตรงนี้ ลากมาตรงนี้ แล้วยังไงต่อแล้วกด shift อ่ะลากมาตรงนี้ โอเค อ๋อคือเราคือเราต้องทำสองรอบใช่ไหม ผมว่าอ๋อคือเราต้องทำสองรอบใช่ไหมเดี๋ยวนะเราก็ game mode หนึ่ง โอเคลากยาวขึ้นมา ลากยาวขึ้นมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ นี่ทุบออกอันนี้ใส่อันนี้ทุบออกอันนี้ใส่อ่ะแล้วแป๊บหนึ่งนะเราต้องเสกอันนี้มาเยอะอ่าเขาให้กูต่อบล็อกหน่อยแล้วก็ game mode ศูนย์ก่อนโอเคหลังจากนั้นพออันนี้เป็นแผ่นเดียวกันแล้วใช่ไหมเราก็คลิกขวานี้แล้วก็คลิกขวานี้ก่อนแล้วก็กด shift ให้ตรงนี้เป็นชั้นหนึ่งโอเคแล้วชั้นสองเราจะทำไงเดี๋ยวพี่เวฟก็ต้องขึ้นมาข้างบน อ่ะคลิกขวาธรรมดาก่อนกด shift แล้วกดเลขสอง อ่ะเดี๋ยวลองทำดิ อ่ะเอา <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูก็ทำซะเท่เลยมึงไม่ขึ้นให้กูเล่าเดี๋ยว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 ทำไมไม่ไปวะเดี๋ยวนะเราต้องลองกูจะ test ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ยังไรวี่แววที่มึงจะติด หรือว่าเราต้องทำเสาไว้ด้วยวะเอาใหม่เอาใหม่กูจะทำจนได้อะ part เนี้ย part นี้ไม่จบฮะใช่ part นี้จะไม่จบจนกว่าเราจะสร้างเป็น อ่ะมาเอาใหม่สามบล็อกไอ้หกบล็อก แล้วก็อ่าอ่ะเอาเอาเป็นแบบคนละบล็อกกันเผื่อมัน bug เผื่อมัน bug อ่า เอาเป็นคนละบล็อกอ่าเป็นบล็อกนี้แล้วกันนะเออแล้วก็อันนี้จะเป็นชั้นที่หนึ่งแล้วก็จะใส่อันนี้ไว้แล้วก็ชั้นที่สอง ชั้นที่สองอ่ะกูทำใกล้ๆแล้วกันชั้นที่สอง <laughs> ไม่อยากจะไปทำไกลอ่ะอ่ะชั้นที่สองทำใกล้ๆเดี๋ยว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 วางผิดอันนี้ทุบออก อ่ะอันนี้ชั้นที่สอง โอเค อันดับแรกเราก็ต้องเอารีโมทมาคลิกขวาไปก่อนอ่ะอันนี้เพราะว่าเรายังไม่เซตชั้นนะ มาวิธีการทำนะครับผมเดี๋ยวเว็บก็ทำบันไดขึ้นไปก่อนเราจะได้แบบง่ายๆอ่ะเป็น game mode ธรรมดา ก็ shift คลิกขวาตรงนี้รวบมาตรงนี้โอเคแล้วก็เหมือนจะ เอ้า ทำไมทีนี้มึงรอบเดียวได้เลยวะ เดี๋ยวนะมีตรงไหนเป็นบล็อกไหม ตรงนี้เหมือนจะไม่มีตรงไหนเป็นบล็อกแล้วฮะแล้วก็คลิกขวานี่เหรอกด shift คลิกขวา กด shift คลิกขวาแล้วก็อันนี้ใส่ไปชั้นหนึ่ง แล้วก็กด shift คลิกขวา แล้วก็ขึ้นมาชั้นสองก็กด shift คลิกไปชั้นสองแล้วเราก็ลงมากด อ้า โอเค ได้แล้วกด โอเค อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนะกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อมึงกูต้องทำสองรอบกู กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อมึงกูไม่เชื่อมึง no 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 เอาใหม่เอาใหม่กูไม่เชื่อมึงกูไม่เชื่อมึงเดี๋ยวกูไปทำมีปัญหาแน่ๆทุกคน กูไปทำมีปัญหาแน่ๆอันนี้มาวางโอเคแล้วก็ขึ้นมาชั้นบนโอเคคือชั้นตรงนี้นะเราจะมาวางอย่างนี้อันนี้ผมใช้คนละ world นะไม่ต้องมาพี่เวฟเกมพี่เวฟ game mode คิกโกหรือเปล่านี่โอเคเวลาเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะมาใส่อย่างนี้ไว้โอเคแล้วก็ เกมหมดศูนย์อ่าเอาใหม่นะอันนี้คนละส่วนแล้วนะกด shift ลาก กด shift อยู่นะคลิกขวาโอเคมันหักกระเทียมเราไปแล้วเราเช็ค โคตรแหลกเลยเวทมีสองอันโอเคอันนี้เราก็เป็นอันเดียวกันแล้วมึงอย่าแหลกสิเอากูปรับมุมมองเหลือสองก็ได้อ่าโอเคอันนี้เป็นแผ่นเดียวกันแล้วนะเราก็จะมาคลิกขวาเจ้าตัวนี้โอเค แล้วก็คลิกขวาตัวนี้ก่อนคลิกขวาตัวนี้ก่อน อ่าคลิก shift คลิกขวาอันนี้ปรับเป็นชั้นหนึ่ง อันข้างบนเราก็จะปรับเป็นชั้นสองฮึบอ่ะแล้วเราก็จะลงมากด อ้าวโอเคถือว่าใช้ได้ทุกคน เรียบร้อยครับผมถือว่าใช้ได้โอเคสรุปว่าเราเข้าใจหลักการของเขาแล้วก็วิธีการทำของเขาเรียบร้อยแล้วเว้ยเออก็มันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะนะทุกคนคือ ลิฟต์อ่ะลิฟต์อ่ะคือมันทำง่ายมากเลยอ่ะ โอเคมาเรากลับเข้ามาดูในโลก <laughs> เข้ามากูว่าค้างเลย you know เรากลับเข้ามาในโลกของเราก่อนอันเนี้ยเวลาเราจะถอนเราต้องถอนยังไงผมยังไม่รู้วิธีการแก้ของมันเลยอ่ะอืมเนี่ยประเด็นประเด็นที่ผมไม่รู้เว้ยคือว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเหมือนจะเป็นฟิวชั่นเป็นบล็อกที่เอาไว้เอาไว้ลิฟต์แล้วแหละอ่ะคือสองอันเนี้ยมันมันกลายเป็นลิฟต์แล้วเออแต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าวิธีแก้มันแก้ยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องไป remod ออกครับผมใช่ remod อีกแล้วใช่ครับผมกูต้อง remod อีกแล้ว you know เออช่างมันละกันอืมช่างมันละกันเดี๋ยวค่อยรีใน part หน้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรีใน part หน้า part นี้กูไม่รีแหละกูขี้เกียจเดี๋ยวเอานี้มาดิครับเป็นอ่า torch อ่าไม่ใช่ torch ดิเอาเป็นไอ้พลั่วโอเคแล้วก็ปรับมุมมองเป็นสิบ สิบเหมือนเดิมโอเค เอาเป็นสิบโอ้โหค้างค้างค้าง มาเดี๋ยวเรามากะระยะดีกว่าทุกคนว่าพี่เวฟเนี่ยจะสร้างไว้ตรงไหนเนี่ยผมสำหรับที่ที่เราจะสร้างบ้านกันเนี่ยผมซึ่งพี่เวฟเนี่ยว่าเราควรที่จะสร้างบริเวณนี้ไม่ไกลมากเว้ยก็คือว่าอยากจะสร้างไว้ตรงนี้แหละเนี่ยตรงที่เรายืนอยู่นี่แหละเอออยากจะสร้างไว้ตรงนี้แหละก็คือว่า เนี่ยอันดับแรกก็คือว่าเราต้องมากะระยะก่อนคือผมจะลองทำเป็นสิบคูณสิบดูก่อนนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใช่ปะ กูทำถูกปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูทำถูกปะเนี่ยไม่ใช่ว่าวางไปซะหล่อเท่แล้วทำมั่วแล้วกูเนี่ยอันนี้เราต้องทำใครสั่นอะไรตอนนี้เนี่ยโอเค เหมือนเราต้องทุบมาแบบนี้ก่อนโอเคแล้วก็เดี๋ยวนะเราต้องยืนตรงกลางแบม อุ้ยสงสัยรุนแรงเกิน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็แรงโพดโอ้โหซะของกูพังหมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวนะเอาไม่เอาไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ขุดซะ damage แล้วดูพั่วดิพั่วจะพังแล้วแป๊บเดียวโอเคผมว่าเราน่าทำบ้านเราประมาณทรงประมาณนี้ไหมทุกคนหรือว่าทุกคนว่ามันควรที่ใหญ่กว่านี้อ่ะเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นทรงบ้านแล้วก็ลึกลงไปเรื่อยๆเว้ย เออก็คือว่าจะเป็นทรงบ้านแบบนี้ แล้วก็ลึกลงไปเรื่อยๆแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเราก็จะไปทำแบบเป็นฟาร์มเป็นอะไรต่างๆเราเราจะทำไว้อยู่ข้างล่างหมดเลยเว้ย เออทุกคนคิดว่าไง ผมว่าแค่นี้ก็ใหญ่แล้วนะเออแล้วข้างนี้เราก็จะขุดลงไปข้างล่างจนถึง bedrock อะแล้วเราก็จะขุดด้านข้างใส่เป็นหินหินเผาอะเอาไว้เออนั่นแหละ น่าจะได้นะน่าจะได้เออผมว่าน่าจะได้อืมน่าจะใหญ่พอตัวอยู่เนาะเออว่าเดี๋ยวข้างล่างเราลงไปเราก็ต้องไปทำฟาร์มอยู่แล้วอะเออน่าจะ work น่าจะ work เอาโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วกันเดี๋ยว part หน้าผมจะขุดแล้วก็จะเผาหินทุกอย่างเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถทำลิฟต์ของเราได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยว part หน้าเวียจะพากลับมาทำเนาะก็ part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าคลิปก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะโอ้โห เดี๋ยวกูต้องไป remod ใช่ไหม remod ทำลิฟต์ก่อนเออลิฟต์กูต้องได้อะกูไม่ยอมลิฟต์กูยังไงก็ต้องได้เพราะว่าเราขี้เกียจบ้านนอกขึ้นบันไดเออเราใช้ลิฟต์